18,000
28,000ครับพี่น้อง28,000น้องตองมันห้องไปสูง129บวกลบครับแม่สาววัย7 เดือน นี่พี่น้อง28,000น้องตองเนาะ
ค่ะ
เจ้าของเพิ่น28,000ครับน้องซื้อยังก็
น้องฟ้าใหม่
น้องฟ้าใหม่นะครับนี่คลิปหูดำจมูกดำนะครับหนาโหนกงามเป็นบรามันลูกผสม ทอง6 เดือนกว่าละ ครับหนังหนาอังลึกดีตอนนี้ประกันทองประกันตอนนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ มื้อนี้ครับมาเปิดราคางัวนาคอกครับพี่น้องมีงัวทอง6 เดือนกับแม่สาววัย7 เดือนครับนี่ครับหูหูเชื่องๆเลยนะครับอยู่กับน้องตองนะครับพี่น้องกับพ่อจ่อยนะครับของงัวกับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวเบิ่งแต่ละชุดน้ำกันครับแม่สาวหน่อยกับลัก2นะครับตัวนั้นงัวทอง6 เดือนนะครับพ่อจ่อยจับอยู่ เอาละพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแต่ละตัวน้ำกันครับตัวนี้ทอง6 เดือนกว่าครับกับเจ้าทองแดงนะครับสูง150ครับพี่น้อง นะครับ150นะครับตัวนี้พ่อจ่อยเปิดไว้50,000นะครับต่อรองกันได้พี่น้อง50,000นะครับ นี่ สูง150บวกลบครับพี่น้องพ่อจ่อยเพิ่นยืนอยู่โน่นนะพี่น้อง อยู่ตรงโพ้นพี่น้อง งัวใหญ่นะครับ สูง150เป็นลูกที่2ในท้องนะครับประกันท้องอ้วนๆใหญ่ๆนะครับทองกับเจ้าทองแดงนะครับ วันที่ผสมครับ6 มีนา66กำหนดคลอด16 ธันวา66ครับมีใบมีหลอด นะครับตรวจท้องเรียบร้อยครับ6 เดือนกว่านะครับ ประกันท้องนะครับประกันท้อง นะครับความหนา หนาแห้งครับ นี่ฟันจับอยู่หมองนางทับนางหน้าอ่างลึกดีนะครับ เล็บข้อเท้าปกตินะครับนมสีเต่า50,000นะครับทรงฟรีกะ100 โลนะครับเพจดำแดงนะครับพ่วงหางดำ ประกันทองครับตัวทองเรียบร้อยครับ นี่พี่น้องใหญ่เด้อครับเด้อใหญ่ พ่อจ่อยเพิ่นยืนอยู่ทั้งโน่น นะครับพื้นที่มันบ่เสมอ มือนี้ก็เปิด2โตนะครับและเป็นน้องเพิ่นต้น แม่สาวหน่อย7 เดือนครับต้นเปิด20,000 กว่าบาท นี่ครับ ส่งฟรีกับ100 โลครับประกันทองนะครับ นี่ลำโตยาวดีหนังหน้าอ่างลึกดี เป็นบรามันลูกผสมนะครับนอกใหญ่ ท้อง6 เดือน กว่าๆนะครับ เป็นตัวแรกครับ มือนี้ก็ครึมๆสลืมสลือนะครับเหมือนฝนจะตกมือ นะครับหน้าตาเพิ่นปลายเขาแต่งให้น้อยนึงครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงใบหูบ่ฉีกบ่แหวงนะครับ กินเก่งนะครับงวดตัวนี้ อ้วนแห้งหลังนี่แป้นเอิดเติดได้พี่น้อง 50,000นะครับต่อรองกันได้ 50,000คือสีบอกแล้วครับแดดมือนี่
บ่ครับขึ้นไปเลยครับ
นมงามครับนมสีเต่า สนใจกระโทรมาหาพ่อจ่อยได้นะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับออกแล้วแดด นี่ครับท้อง6 เดือนกว่าสูง150นะครับเปิดไป50,000นะครับต่อรองกันได้ เบิ่งตัดหลังเพิ่น
แต่เราเกิดขึ้น
อ้วนแห้ง
ของ
อ้วนแห้งพี่น้อง ตัวใหญ่นาดีนะครับเอา50,000ต่อรองได้ครับประกันทองประกันตำหนิครับพี่น้องค่าโทรค่าถอนประกันให้15 มื้อนะครับ ต่อไปกระเบื้องงอแม่สาวหน่อยครับ ตัวนี้เปิดจักบาทก่อนตัวนี้
28,000
28,000ครับพี่น้อง28,000น้องตองมันห้องไปสูง129บวกลบครับแม่สาววัย7 เดือน นี่พี่น้อง 28,000น้องตองเนาะ
ค่ะ
เจ้าของเพิ่น
น้องป่าไม้
28,000ครับน้องซื้อยังเกาะ
น้องป่าไม้
น้องฟ้าใหม่นะครับนี่คลิปหูดำจมูกดำนะครับหนาโหนกงามเป็นบรามันลูกผสมลำตัวยาวดีนะครับฟันจับจมูกนั่งทับ
หัว
เล็บหนาครับปกติครับหัวเท่าปกตินะครับ ลำตัวยาวดีสูง129นะครับเปิดไป28,000ครับพี่น้อง อนาคตใหญ่ขึ้นอีกหลายนะครับ สูง129เป๊ะๆเลยนะครับโค่นหางเปใหญ่นะครับเพศดำ เบื้องหลังเพิ่นหลังน้องเพิ่น น้องปีใหม่ พ่วงหางดำนะครับนมสีเต่า ต่อรองกันได้ครับส่งฟรีกะ100 กิโลนะครับ เพิ่นมาจับให้พี่น้องในเบิง น้องปีใหม่เนาะ
หูค่ะ
หูแห้ง
หูแห้งเชื่อง
หูแห้งๆพี่น้องเอาผู้ใดทักมาหาพี่จ้าบอกจะได้ง้อแม่สาวนี่ครับหูนี่เลย ซื้อไปให้ลูก เลี้ยงเพิ่นว่านะครับให้พ่อให้แม่เลี้ยงได้นะครับ นี่ เป็นงัวอนาคตครับอนาคตเพิ่นสิใหญ่อีกหลายนะครับตอนนี้สูง129บวกลบนะครับ โอ้เนื้อหนังดี โคนหาง หลังเพิ่น
ขี้อ้อน
หน้ากระโหนกงามครับเอาสีแดงงาม28,000ครับส่งฟรี100 โลครับ ประกันค่าถูกค่าทอนครับพี่น้องครับ น่าจะเป็นลูกหลอดจะดอกเอาไม่ไปหลอด จมูกดำคลิปหูดำนะครับเพราะในสนเข้าใส่คุ้มไว้28,000ต่อรองกันได้นะครับ พี่น้องสนใจกระโทรมาเลย มันว่าหูแต่ละ โอ้ลำยาวดีพี่น้องนั่งหน้าดี
นมก็สี่
สนใจก็โทรมานะครับพี่น้องโทรมาเบอร์พ่อจ่อยเลยน้องตองมันเป็นคนรับเป็นคนขายนี่แหละเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยครับน้องยีหลาเนาะ28,000เนาะ อนาคตพี่น้องเอ้ยปีหน้าซื้อไปเลยเนาะครับ40,000ผลละปีนี้หัวตัว นี่ครับหนาโหนกงามดีหนังหนาดีล่ำยาวดี อ่ะนะครับเป็นตัวที่2 28,000แม่สาวน้อย วัย7 เดือนนะครับ7 เดือน ตัวแรกกะ50,000นะครับห้องก็ซื้อดอกพี่น้องโทรมาต่อเอา มันใหญ่ตัวนี้150นะครับ ทอง6 เดือนกว่าละ นะครับหนังหนาอังลึกดีตัวนี้ประกันทองประกันตรงนี้ครับ พี่น้องสนใจตัวใดโทรมาเลยนะครับโทรมาหาพ่อจ่อยเลยอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แต่มันเหมือนจะได้ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าแดดบ่มีนะครับทางนี้ พายุเข้าร้ายเหลือเกินร้ายมือละพี่น้อง2 อาทิตย์แล้ว นะครับงัวกะบ่ได้ออกคอกจักเทือมีแต่ขี่นะครับ บรรยากาศหน้าคอก เฟซบุ๊กนะครับเป็นเพจของน้องตองนะครับเดี๋ยวพี่จ่าขึ้นให้นะครับฝากกดติดตามน้องเพิ่นนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับกับน้องตอง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับจูงมาเลยน้องตองจูงไหนบ่ ไปเข้าคอกเลย เดี๋ยวให้พี่น้องย่างให้เบิ่งนะครับตัวนี้ สาวน้อยหูแห้งพูนเพิ่นเหยียดขี้ข้าน อยากไปแล้วนะ
อยากไปแล้ว เอาไป
เข้าคอกครับ